นี่เลยค่ะทุกคน แอปเปิลต้นอร่อย ก็จะเดินมาถึงกันได้ <laughs> มืดค่ำ ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะได้มาป่านี้อีกไหมนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ต้องรีบเก็บ เดี๋ยวหนาวมากๆ แล้วมันจะไม่มี ให้ได้เก็บ โอ้ยเนี่ยมันอร่อยนะคะ มันกรอบมากสุดยอด อันนี้ลูกนี้มีรูไม่เอา แอปเปิลป่ามันอร่อยสุดๆเลยค่ะ เก็บไป ดูสิ ไปเลือกที่บ้านอีกทีนึง อือหือ คีริ้วคีเร แต่จะบอกว่าสุดยอดค่ะ ข้างในนี่เนื้อขาวจั๊วะ โอ้เยอะมากนะคะเนี่ย ทุกคนลองจินตนาการดูสิคะ อะไรที่มันอร่อยมากๆนะคะ เราก็พร้อมที่จะเก็บ ถึงแม้ว่าจะ มืดค่ำ
When you see is not, they have a big spider in the middle.
แล้ว อีกเส้นนึง
Top of it.
โอ้ลูกเขียว นี่ก็ต้นเล็กต้นน้อยของแอปเปิลทั้งนั้นเลยนะคะนี่ โอ้ อันนี้ใหญ่แท้ ปาด ปาดใหญ่ โอ้โห สองมือ สองไม้สอง อืม นี่ ใหญ่มาก กินส้มเลยนะคืนนี้ อร่อย <laughs> สุดยอด คว่ำหน่อย ขอบคุณค่ะ Hast du nicht so viel, wa?
Was?
Hm?
Sechs.
Guck mal, was ich habe.
Mhm. Gut.
เยอะมาก นะ กลับบ้านกันค่ะทุกคนค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ